สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับสเน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้ครับ ไปดูเรื่องราวของบาร์เซโลนาครับ มีข่าวมาว่าต้องการขอร้องให้ปีเก้และก็บุสเกตนั้นยอมลดค่าเหนื่อยอีกครั้งเพื่อจะลงทะเบียนนักเตะได้สมบูรณ์ ขณะที่เรอัลมาดริดนะครับ คาร์โล อันเชลติออกมายอมรับครับว่าเกมซุปเปอร์คัพที่จะลงเล่นกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพวกเขาเสียเปรียบเล็กน้อย และทิ้งท้ายที่เซบีย่าครับประกาศคว้าตัวอเล็กซ์เตเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ เริ่มกันที่เรื่องราวของบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนานั้นมีข่าวว่าตอนนี้กำลังจะเร่งเคลียร์เรื่องปัญหาการเงินครับ แล้วก็มีข่าวออกมาว่ากำลังขอร้องให้เคลาดปิเก้และก็เซร์คิโอ บุสเกตยอมลดค่าเหนื่อยลงอีกสักหนึ่งครั้ง โดยก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าบาร์เซโลนาจะหาเงินเข้าสโมสรได้กว่า หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านยูโรนะครับในการขายลิขสิทธิ์ต่างๆออกไป แต่สถานการณ์การเงินยังคงมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะเรื่องของค่าเหนื่อยหรือว่าค่าแรงของนักเตะนั่นเอง เรื่องดังกล่าวครับรอการตอบรับจากลาลิก้าว่าจะให้บาร์ซ่านั้นลงทะเบียนนักเตะฤดูกาลใหม่ได้หรือไม่ ลงทะเบียนได้กี่คนอะไรยังไงตอนนี้ลาลิก้ายังไม่แอปพรูฟแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ทางลีกก็ได้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งกลับมาที่บาร์เซโลนา มีรายงานออกมาว่าลาลิก้าอาจจะไม่อนุมัตินะครับ เนื่องจากว่าบัญชีค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนายังคงมีปัญหาอยู่นะครับ หากเป็นไปตามรายงานดังกล่าวก็แน่นอนแหละครับบาร์ซ่าต้องปวดหัวแน่นอนนะครับเรื่องนี้เพราะว่านักเตะใหม่ก็เซ็นเข้ามาเยอะครับนักเตะเก่าก็ยังขายออกไปได้ไม่เพียงพอ ทำให้มีข่าวว่าตอนนี้บาร์ซ่ากำลังจะไปเจรจากับปีเก้และก็บุสเกตนะครับเพื่อขอให้ลดค่าเหนื่อยช่วยสโมสรอีกสักหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยลดค่าเหนื่อยช่วยทีมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแหมต้องขอถึงสองครั้งเลยอันตรายจริงๆนะครับนี่เป็นรายงานจากสปอร์ตนะครับ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่บาร์ซ่ายังแก้ไม่ตกนะครับก่อนหน้านี้โจลาปอต้าก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะเรื่องของค่าเหนื่อยสโมสรกำลังพยายามอย่างเต็มที่และหวังว่าลาลิก้าจะเข้าใจ ลาปอต้าเคยออกมาพูดเองแบบนี้เลยนะครับว่ากำลังพยายามครับและเชื่อว่าลาลิก้าเองจะเห็นถึงการพยายามและก็จะเข้าใจสถานการณ์ที่บาร์ซ่ากำลังเผชิญอยู่ ขณะที่ก่อนหน้านี้ครับเรื่องของเคลาดปีเก้นั้นเคยมีสื่อออกมาครั้งหนึ่งแล้วก็ผมเคยรายงานไปใน insight บอลสเปนแล้วด้วยว่าซาบี้ออกมาบอกว่า จะไม่ได้ใช้งานปีเก้เป็นตัวหลักอีกแล้วนะครับซึ่งปีเก้เองก็เข้าใจครับแต่เจ้าตัวเองขอที่จะอยู่ต่อเพื่อช่วยทีมนะครับเนื่องจากว่าก็ก็คงไม่รู้เลยครับว่าในวัย สามสิบห้า ปีนี่จะไปเล่นที่ทีมไหนนะครับก็ขออยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปซึ่งจริงๆแล้วมันเคยมี option ที่บาร์ซ่าอยากจะปล่อยปีเก้เพื่อเคลียร์เรื่องของค่าเหนื่อยที่มันแพงด้วยนะครับออกไปแต่ว่ากลายว่าปีเก้ขออยู่ต่อ สัญญาของปีเก้นั้นจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับด้วยค่าเหนื่อยที่สูงก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่ต้องระวังเหมือนกันต้องกังวลเหมือนกันต้องรอดูว่าปีเป้ปีเก้นั้นจะยอมลด ค่าเหนื่อยลงมาเพื่อช่วยทีมอีกครั้งหรือไม่นะครับส่วนคนที่ค่าเหนื่อยสูงมากๆอย่างแฟรงกี้เดยองยังไม่มีการพูดคุยว่าจะยอมลดค่าเหนื่อยหรือสุดท้ายจะย้ายออกไปหรือไม่อย่างไรนะครับดีลนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวและสถานการณ์ของบาร์ซ่าในการลงทะเบียนนักเตะใหม่ยังคงน่า ที่จะต้องจับตาอย่าบอกว่าอึดอัดเลยผมบอกว่าอึดอัดมันก็มันก็อึดอัดแหละแต่เราต้องจับตาดูแหละครับผมเชื่อว่าบาร์ซ่ามีทางออกแต่เขาจะออกทางไหนเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปแล้วกันนะครับ ไปดูกันที่เรอัลมาดริดกันบ้างนะครับเรอัลมาดริดเรื่องราวของเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพที่จะเตะกันที่ประเทศฟินแลนด์ครับในวันที่ สิบ สิงหาคม โดยทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นจะเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับแชมป์ยูฟ่าคัพ อันเชลอตติครับมีการออกมาให้สัมภาษณ์ครับก็ผ่านสื่ออย่างทางด้านของมาก้านะครับก็บอกว่าเกมนี้ ทางด้านของเรอัลมาดริด น่าจะเป็นรองเล็กน้อยครับด้วยความที่พวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้ช้ากว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตนั้นจะลงเตะเกมลีกนัดแรกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ครับก็บุนเดสลีกาเปิดแล้ว ส่วนเกมอุ่นเครื่องเองมาดริดก็มีเกมอุ่นเครื่องไม่ได้เยอะนะครับแล้วลีกของลาลีกาก็จะเปิดในสัปดาห์ถัดไปนู่นนะครับหลังเตะยูฟ่าซุปเปอร์คัพ อันเช่มองว่าเรื่องนี้ทำให้ความพร้อมของนักเตะความพร้อมของทีมนั้นมีน้อยกว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับและอีกอย่างหนึ่งอันเช่ได้บอกไว้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตนั้นเล่นเกมสวนกลับได้ดีมากๆสังเกตได้จากปีที่แล้วที่พวกเขาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากที่แคมป์นูพวกเขาไม่ใช่ทีมเต็งครับแต่ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสไตล์ฟุตบอลโต้กลับที่น่าสนใจทำให้พวกเขานั้นสามารถทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ อันเช่ก็บอกว่ามาดริดเสียเปรียบพอสมควรนอกจากนี้ครับอันเช่ยังพูดถึงอันโตนิโอ รูดิเกอร์และก็ชัวเมนนี่นะครับบอกว่าสองคนนี้จะมีบทบาทสำคัญในทีมราชาชุดขาวฤดูกาลใหม่นี้แหละครับ อันเช่บอกว่าเชื่อว่าเรามีนักเตะที่สองคนครับที่เก่งที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขานะครับในบทบาทของเขาและก็เชื่อว่าเมื่อได้ปรับจูนเข้ากับทีมอย่างเต็มที่เข้าใจระบบแล้วนี่จะเป็นกำลังสำคัญที่ดีของเรอัลมาดริดในการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ครับ ปิดท้ายที่เรื่องของเซบีย่านะครับก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้รายงานผ่านทาง insight บอลสเปนไปแล้วสองวันติดเลยนะครับ ล่าสุดประกาศแบบชัดเจนแล้วครับว่าเซบีย่าได้ยืมตัวอเล็กซ์เตเลสครับแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลจากแมนยูไนเต็ด โดยจะร่วมทีมเซบีย่าหนึ่งฤดูกาลเต็มด้วยกันนะครับ เว็บไซต์ของสโมสรเซบีย่ายืนยันครับว่าคว้าตัวเตเลสเข้ามาเสริมทีมครับตลอดฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ขณะที่แมนยูไนเต็ดเองก็ยืนยันการปล่อยตัว ของเตเลสเช่นเดียวกันนะครับโดยไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดนะครับ ปล่อยตัวออกไปเนื่องจากว่าปีนี้แมนยูได้ไทเลอร์มาเลเซียมาแล้วนะครับรวมถึงลุคชอก็ยังอยู่ด้วย ก่อนหน้านี้เตเลสย้ายจากปอร์โตมาอยู่แมนยูไนเต็ดด้วยความหวังว่าจะเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมด้วยนะครับ ลงเล่นไป ห้าสิบ เกมรวมทุกรายการยิงได้ หนึ่ง ประตูนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นประตูที่สุดสวยเลยครับ ในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับยิงใส่บียาร์เรอัล เตเลสก็ได้ออกมาอำลาเพื่อนร่วมทีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกว่าถึงแม้ว่าตัวจะไปแต่ใจก็ยังเชียร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ แต่ว่าแฟนๆเซบีย่าก็ติดตามครับ แบ็กซ้ายรายใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพหลังจากที่เสียกองหลังสองคนทั้งเดียโก้คาร์ลอสและชูกุนเด้ไปนะครับ นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ